โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ ผมคนเดิมนะครับก็ถามว่าผมชื่ออะไรก็บิวเองนะครับคนเดิมนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา cast เกมที่มีชื่อว่ารักนี้อาจมีเลือดนะครับซึ่ง เป็นเกมจีบสาวนะครับจริงๆผมไม่ค่อยเล่นเกมแนวนี้นะ แต่คือไอดอลผมเล่นผมเลยอยากเล่นบ้างนะครับถ้าถามว่าไอดอลผมคือใคร ก็ตอบเลยว่าแบงก์กาโม่นะครับ พี่แบงก์กาโม่ game caster นะผมดูตั้งแต่เด็กเลย ซึ่งผมอยากจะ cast แบบเขาบ้างนะผมชอบไง เนี่ยเปิดมาเนี่ยผมกดเริ่มไปก่อนจะกดอัดคลิปมันก็เลยแบบไม่เห็นหน้าปุ่มเข้าสู่ระบบอะไรอย่างนี้นะโอเค สวัสดีครับทักทายกันสักครู่หลังจากที่ VN เรื่องแรกก็น่าประมาณว่าเรื่องที่เขาแต่งเป็นเรื่องแรกเนี่ย ตกกระป๋องไปที่เรียบร้อยนะครับกับผมก็กลับมาใหม่อีกครั้งในเกมแนวจีบสาว love comedy และหวังว่าจะถูกใจผู้เล่นหลายๆคนนะครับอันนี้ผมขอบอกกันนะว่ามันเป็นเกมเก่าเนี่ย ผมว่าผู้สร้างนี้ก็น่าจะสร้างหลายเกมแล้วล่ะนะครับป่านนี้โอเคกด enter ฉากจบทั้งหมดมี5แบบนะครับ ก็จะมีแบบเฮียอะไรไม่รู้ Happy End นะครับ Story Bad และนี่คืออะไรน่าจะเป็นฉากจบลับหรือเปล่าคือผม ไม่แน่ใจนะครับก็อาจจะมาทำฉากจบแบบ ทั้งหมดนี่นะครับถ้าแบบผมดีดขึ้นมานะก็อาจจะทำ ขอบคุณที่กดเข้ามาเล่นนะครับผม สัปดาห์แรกผ่านไปหลังเลื่อนชั้นขึ้นมัธยมปลายปีที่2มัธยมปลายปีที่2ม.5 ป่ะถ้ามันเป็นม.ปลายอันนี้ผมไม่รู้นะพวกญี่ปุ่นมันเป็นยังไงอะ เรายังคงใช้ชีวิตประจำวันอย่างเดิมเช่นเคย กระทั่งวันนี้ ที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เฮ้ยอันนี้ไม่รู้ชื่อนะไงชื่อคุณก็น่าจะผมนะ ขอเรียกไปว่าแบบ ไงบิว เริ่มวันใหม่แล้วอ่ะทำตัวให้สดใสหน่อยได้ไหม ตาเคชิโทชิโอเพื่อนร่วมชั้นตั้งแต่สมัยมัธยมต้น ของที่ชอบฟรี ของที่เกียรติผู้ชายก็อมโตแบบใจเกเรสินะ อันนี้น่าจะเป็นแนวแบบว่า แนวเพื่อนแบบสนิทสนิทแบบฮาฮานะครับตัวฮานะแล้วก็ตัวแบบชอบผู้หญิงอะไรอย่างงี้นะ เอ้ยโทชิโอะก็คือเพื่อนเรานะรู้หรือยังวันพรุ่งนี้มีอาจารย์อ่ะ ให้จับสลากเปลี่ยนที่นั่งตำแหน่งประจำชั้นแล้วล่ะ ถ้าโชคดีอาจจะได้สาวๆมานั่งข้างๆบ้างก็ได้นะ สาวๆไม่มีทางหรอก อันนี้เราก็ตอบไปนะครับ โทชิโอะน่าอย่ามองโลกร้าย อย่างนั้นสิขึ้นชื่อว่า <laughs> โชคชะตานะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ยกตัวอย่างเช่นเธอคนนั้นไงว่าเป็นไงอ่ะ เอว่าที่เพื่อนที่นั่งโต๊ะข้างใน น่าจะเป็นคนที่แบบนั่งอยู่ข้างเรานะครับ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่สวยนะ โอ้โห ไอ้เย็ดเคจะบีบแต่คุยอะไรดังชิบหาย โอเค โอเค ใจเย็นนะ ก็น่าจะเป็นสาวที่นั่งข้างเราเนี่ย เฮ้ยแล้วอยู่ดี กรี๊ด รุ่นพี่ทาจิบานะ อ๋อ น่าจะเป็นแบบว่าเขาเรียกไง ฮอตไง ฮอต ฮอตในโรงเรียนอะไรงี้ โอ้โห มีเพลงมาด้วย ขออนุญาตปิดนะ ทาจิบานะริคุโกะ ไอดอลของโรงเรียน ที่อยู่ชั้นเดียวกับเรา อยากรู้นัก ใครจะกล้าหาญปฏิเสธ ถ้าแบบได้จับฉลากและนั่งคู่กัน คือผมอาจจะอ่านไม่ค่อยคล่องนะ เพราะลิ้นกูแม่งพันแล้วมันหล่น ขออภัย แค่ปกติเธอก็ไม่ค่อยพูดอะ หรือสุงสิงกับใครนะครับ ก็ ประมาณว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะครับ และไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะ เฮ้ย คิดมากหน้า ของพวกนี้มันจะเปลี่ยนกันได้อะ อย่างนะ ฉันเห็นเธอเนี่ย เอาแต่จ้องนายมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว บางทีเธออาจจะสนใจนาย จ้องเราตั้งแต่ปีหนึ่ง หรือว่า ไม่จริงอ่ะ ไอ้เหี้ย แบบ เราจะฮอตฮิตอะไรขนาดนั้นนะ คือถ้าแบบมีคนฮอตในโรงเรียนเนี่ยมาแบบชอบนะไอ้เหี้ย มึงจะกลายเป็น <laughs> คนที่โดนรังเกียจเลยนะ แบบพวกผู้ชายอะไรเงี้ยอะไรก็เกลียดนะ ไม่มีทางหรอก เราแบบพูดแบบมีแบบข้างไงแบบไม่มีทาง เฮ้ย อยากเห็นหน้าตาตัวละครเรา อ่าฮ่าฮ่า ดูซะก่อน พูดแค่นี้ก็หน้าแดงซะแล้ว สงสัยตัวละครเราจะหน้าแดงนะคุณ อันนี้เป็นเราพูดต่อไปว่า หนวกหูหน้าเข้าเรียนได้แล้ว ไอ้นั่นก็ตอบครับครับครับ น่าจะตอบแบบกวนตีนนะ แบบครับครับครับผม ทูโจ นี่ชื่อคุณก็ประมาณว่าเรียกเรา เฮ้ยบิล นายคิดว่าวันพรุ่งนี้จะได้นั่งคู่กับใคร เราบอกว่าผู้ชายกล้ามโตแม่งเลยไหม <laughs> มันไม่ชอบไง ตอบแม่งเลย อุ้ยนั้นทำไมเพื่อนเลว <laughs> โอ้ยเนาะ เฮ้ย อะไรเย็นแล้วหรอ เลิกเรียนนะครับ เฮ้ย เราเปิดกี้แล้วมีจดหมายแล้ว what the fuck โอ้โห ดูมันทำหน้าค่ะ มองมันไม่อยากจะเชื่อเลย มีจดหมายรักอยู่ในตู้รองเท้าของฉัน เอ้า ตู้รองเท้าเพื่อน คุณจุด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  ความฝันของฉันกำลังเป็นจริงแล้ว รุ่นน้องหรือรุ่นพี่กันนะ หรือเพื่อนร่วมชั้นกันนะ คุณ เราตอบจุดจุดจุด หรือว่ามันจะเป็นตู้ล็อกเกอร์กูอะ มันก็เรียกเรา มิวนายคิดว่าใครส่งมาละบอกฉันแล้ว นี่ตู้รองเท้าของฉัน โตชิโอจุดๆๆเลย เอ๊ะแม่งทำหน้า นี่ตู้รองเท้าของฉัน เอาพากเสียงสิ พากเสียงผิด นี่มันตู้รองเท้าของฉันนะ เอาเป็นว่าตัวละครเราจะพากเสียงแล้วหรอพากตัวละครเพื่อนจะพากแบบคนตีน นี่ตู้รองเท้าของฉันไม่ใช่เหรอ เอ้ย นี่ไง เนี่ย ชื่อฉันเนี่ย แปะอยู่ไอ้งั่ง เอ๋ มันต้องเป็นจดหมายรักลูกโซ่แน่ๆ เอ้ย ต้องเป็นจดหมายลูกโซ่แน่ๆ แน่นอนว่าคนอย่างนายนะไม่มีวันได้จดหมายรักเด็ดขาด ทำไมมึงพูดอย่างนี้ก็ว่าไอ้เหี้ย เราเงียบไป เอ้ย ก็ได้ ฉันถือซะว่าตัวเองเนี่ย ด้อยวาสนาที่เกิดมาอาภัพรัก แถมกำลังจะโดนเพื่อนซีทิ้ง ไว้เพราะว่าจะมีแฟนปล่อยให้ฉันอยู่บนโลกอันแสนมืดต่อไป มึงว่ามึงจะดราม่าเกินไปแล้วนะ จะอ่านด้วยกันไหม อ่านสิทำได้ ถึงชื่อคุณถึงบิว จะรออยู่ที่ห้องปี2ห้องบีหลังเลิกเรียนนะคะ โอ้ my god หลังเลิกเรียนด้วย ห้องบีอ่ะ ก็ของเราน่ะสิ แปลว่า ไม่เขียนชื่อมาด้วย ก็แปลว่าไม่รู้ดอกใครส่งมา ลายมือสวยขนาดนี้ต้องเป็นผู้หญิงแน่นอนอ่ะ ฉันคงหมดประโยชน์แล้วสินะ กลับบ้านก่อนเหรอ โอเค เพื่อนเราน่าจะน้อยใจกลับบ้านไปแล้ว แล้วเราก็เรียกโทชิโอ เดี๋ยวก่อนสิ ปิดเสียงเพลงดีกว่า เหี้ย น่ารำคาญ สวยแล้วไง แบบนี้จะทำไงทีละ ตัวละครเรา กูนึกว่าจะเป็นแนวแบบ แบดแบดหน่อยนะครับ ที่เป็น เรียกไงดี เป็น character แบบ คนที่แบบใช้ชีวิตก็อยู่กับเพื่อนไม่ได้อะไรอะไรอย่างนี้นะ จะตอบรับความรู้สึกของเธอยังไงดีอ่ะ ไปตามคำชวน ไปตามคำชวนสิ คิดไม่ดีไม่ได้เลยนะครับ คนที่แบบดูเห็นตายเยอะ ชิบหายแล้ว จุดๆๆ แปลว่าเราก็เดินมาถึงห้องเรียน ห้องเรียนปี2ห้องบี กำลังจะมีคนสารภาพรัก กับเราจริงๆเหรอ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ขอบคุณพระเจ้าที่คุณมา คุณบิว เวลาพูดชื่อตัวเองแล้วก็รู้สึก what the fuck จุดๆๆ งง มีใครบางคนกำลังยืนอยู่หน้าชั้นเรียน โอ้โห สาวฮอตฮิตที่สุดโรงเรียนเลย ดูก็รู้เลย นี่มันเห็นเว้ย เธอเองเหรอที่เป็นเจ้าของ จดหมายฉบับนั้นน่ะ ถูกต้องแล้ว และต้องขออภัยที่ดิฉันไม่อาจ ส่งจดหมายฉบับนั้นได้ด้วยตัวเอง ดิฉันเกรงว่าคงไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าหากคนอื่นจะรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรา โอ้โห อะไรเพื่อน ระหว่างเราเดี๋ยวก่อนสิ ฉันยังไม่ได้ตอบตกลงเลยนะว่าจะคบกับเธอล่ะโอ้โหพระเอก เดี๋ยวเขาอาจจะส่งจดหมายมาคุยก่อน แม่งสารภาพรักกันดื้อๆเลยอยู่ อะคบกับฉันเหรอพูดเรื่องอะไรกันนะนั่นไงไอ้เหี้ยกูว่าแล้วหนังมันเป็นเกมจีบสาว มันไม่ให้เราคบกันตั้งแต่เริ่มหรอก อ้าวนี่เธอ ไม่ได้ส่งจดหมาย สีชมพูให้ฉันจะบอกสารภาพรักนั่นเหรอ สารภาพรัก พูดเรื่องอย่างนี้ได้ยังไงล่ะคะ อย่าเข้าใจมีผิดเลยนะจดหมายนั้นไม่ใช่ อะไรเป็นจดหมายสงสารต่างหากก็แปลว่า ไม่ได้มาคุยเรื่อง รักๆเลิฟๆอะไรกับพระเอกสินะ จดหมายสงสารสีชมพูเนี่ยนะแถมติดสติกเกอร์รูปหัวใจด้วยอ่ะ ก็ช่วยไม่ได้นี่ เพราะซองจดหมายแบบธรรมดาร้านมันหมดละ โอ้โหแบบนั้นก็ช่วยเอากระดาษเขียนแทนไม่ได้เหรอ อะ ผมเข้าใจด้วยที่ดิฉันเรียกคุณมา เปลี่ยนเรื่องคุยกันสินะพยายามกลมกลืนละสิโอ้พระเอก มึงก็ มึงคิดว่ามึงหล่อเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูด่าตัวเองนี่หว่า เฮ้ยทั้งหมดที่ฉันเรียกคุณมาเพื่อเตือนตามกฎอะไรเอ้ยไม่ใช่ ทั้งหมดที่ฉันเรียกคุณมาจะแจ้งเตือนตามกฎของบททดสอบรับตำแหน่งนักฆ่ามืออาชีพ เดี๋ยวพระเอกเพิ่งขึ้นม.5 มา แล้วมีคนมาบอกว่าเป็นบททดสอบ นักฆ่ามืออาชีพ What the fuck เอ๋อะไรฆ่านะ ตามกฎแล้วนับจากวันนี้ดิฉันจะทำการ ลอบสังหารคุณทุกวิถีทางเพียงแค่วันละ1ครั้ง เท่านั้น หากลงมือพลาดดิฉันจะเตรียมการสำหรับครั้งต่อไป แล้วใครส่งมันมาฆ่ากู ฆ่าวันละ1ครั้งถ้าฆ่าพลาดกันจะเตรียมฆ่าต่อไปแปลว่าพระเอกจะโดนลอบฆ่าทุกวัน1ครั้งพระเอกจะรอดไปได้ทุกวันไหม ขออภัยสำหรับเสียงรบกวน กดอะไรของเธอ นี่ตกลงมาฆ่าฉันวันละครั้งนี่นะไม่เห็นจะเข้าใจเลย อย่าห่วงเลยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะเข้าใจอะไรทั้งนั้นเอาแล้วเริ่มแล้วเสียงดนตรีมาละ พวกคุณจะต้องตายเดี๋ยวนี้แหละ เธอคือ ผู้ชื่อและนามสกุลของเธอ ทาจิปนะโอ้โหกูต้องพิมพ์ด้วยเขี้ยว ทาจิบะ อ๋อตอนแรกพระเอกมันไม่เห็นไงอยู่ในเงาแน่เลยแล้วกูพิมพ์เหี้ยอะไรเนี่ย ทาจิปนะ พิมพ์คำอื่นได้ปะ แบบคุยอะไรอย่างงี้ พิมพ์ถูกไหม ทาจิบานะริคุโกะ ผิดแล้วค่ะดิฉันชื่อทาจิบานะ ริคุโกะฮะ กูก็พิมพ์ถูกนะอ้าวกูพิมพ์ผิดเหรอเมื่อกี้ ริคุโกะ ริคุโกะหยิบมีดสั้นขึ้นมามองเราด้วยสายตา โอ้ยเย็นชา อ๋อมองด้วยสายตาเลือดเย็นแต่กูพาเย็นชาช่างแม่งความหมายเดียวกันเว้ย ขออนุญาตเปิดโปรแกรมเมื่อกี้อ่านมา13 นาทีละ เอ้ยพี่ตอนนั้นเธอก็พุ่งเข้ามาด้วยมีดเราเป็นผู้ชายนะเว้ยแต่ character ตัวเรามันหน่อมแนม พระเอกน่าจะแบบว่ามี something อะไรแบบ มันต้องแบบรอดไปได้แล้วพระเอกไม่บอกใครเว้ยถ้าเป็นเกมจีบสาวแล้วมันจะมาจีบนักฆ่านี่นะ what the fuck ทาจิบานะเอาจริงในตอนที่มีโอกาสผมควรจะหนีสู้เตก็แค่ผู้หญิงคนเดียวอะ โอ้โห นายกตั้งการและปักหลักสู้มันเป็นบททดสอบใช่ไหม บททดสอบสำหรับของมันที่ต้องมาฆ่าเราหรือเรามาทดสอบเรา ไม่ได้ทดสอบมันนะดูแล้วอะเราแม่งแบบ เป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งอะไรอย่างงี้ โอ้ขอชมเชยเลยนะที่ไม่หนีแต่จบแค่นี้ล่ะ เราปล่อยหมัดสวนกลับนั่นไง ริโคเอียงตัวหลบ what the fuck คว้าแขนเราพาดไหลแล้วเหวี่ยงทุ่มพื้น โอ้โหเราล้มมันต้องมีอะไรสักอย่าง ตอนนั้นเธอเผลอคว้าเสื้อเอ้ยตอนนั้นเราเผลอคว้าเสื้อเธอไว้ แล้วกลายเป็นเราทั้งคู่เสียหลักกูรู้เลย ไม่ต้องเหมือนในไอ้นั่นแน่เลยในเว็บตูนน่ะใครรู้จักมันครับความลับในคืนฤดูร้อนน่ะมันเป็นงั้นแน่ เหวอ คุณเหวอเลยนะครับก็คือเราเหวอเลยนะผมใช้คำว่าเราก็แบบ ผมก็เหมือนคุยกับคนดูไงให้คนดูมาเล่นกับเราไงจะได้ entertain กันนะครับ อุ้ยระวังริโคกรีดมึงกลัวมีดแทงตัวเองหรือมึงกลัวพระเอกจะเซ็ตหย่อไอ้เหี้ย จุ๊บนั่นไงเค อู้ เกินไปไอ้นี่พี่เอกเหรอ อันนี้คือริคุโกะ โอ้โห นี่ฝีปากเดี๋ยวประกบกันสนิท มึงร้องท่าไหนวะ แล้วมันตอนเย็นทำไมภาพมันมืดวะเนี่ยเออช่างแม่ง เรา ดู กับ ทาจิบานะริคุโกะ โอ้หน้าแดงเลยเยอะ ทาจิบานะรีบประแขนลุกขึ้นยืนในทันที มือขวาปิดปากตัวเอง <laughs> มองหน้าเราด้วยอาการตกตะลึงสุดขีดไม่ใช่พระเอกแม่งแลกลิ้นไปแล้วไอ้เหี้ย ตอนใดนั้นเธอก็หันมาวิ่งหนีออกไปแปลว่าเขาหนีเรา วู้ฮู้พระเอกแบกสุดยอดถ้าเราเลือกตัวช้อยวิ่งหนีมันจะเป็นไงวะ เราใช้นิ้วชี้แตะที่ริมฝีปากไอ้ริมฝีปากตัวเองไม่อยากจะเชื่อกูจูบนักฆ่าไอ้เหี้ย แต่จริงน่าจะความคิดของพระเอกแบบไม่อยากจะเชื่อนี่กูจูบแบบผู้หญิงฮอตอะเออจะมันเป็นนักฆ่าไอ้เหี้ย เอ้ยเหม่อมองประตูทางที่เธอวิ่งหนีออกไปอย่างมึนงง แกลก ปลายนิ้วของเราสัมผัสถูกอะไรบางอย่างมีดสั้น ที่นำจับสลักชื่อว่าริคุโกะ เก็บมันไว้ให้เขาก็ได้ ยึดเอาไว้ก่อนดีกว่า ไม่ควรทิ้งไว้ในห้องเรียนนะครับมีดสั้นที่สลักชื่อว่าริคุโกะถ้ามีครูมาเจอริคุโกะอาจจะซวย ความสัมพันธ์เราอาจจะลดลงนะครับมีหัวใจด้วยแปลว่าห้ามตาย3 ครั้ง มา อันนี้น่าจะเป็นวันต่อไปนะครับแต่ขอบอกก่อนนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเราค่อยมาต่อกันใหม่ ใน part หน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันที่2กับในโรงเรียนที่มีนักฆ่าพยายามฆ่าเราอยู่นะครับซึ่งเป็นผู้หญิงที่ฮอตที่สุดในโรงเรียน โอเคนะครับ see you again on the time มาเจอกันใหม่ชาติหน้าไม่ใช่ทางการนะบายยู เดี๋ยวขอ save ก่อนนะครับเฮ้ๆบาย